เตือนภัยกันนิดหนึ่งก็แล้วกันเนาะช่วงนี้หน้าฝนก็จริงนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ก็มีบางพื้นที่ที่จะต้องเตือนภัยกันเพราะว่าฝนอาจจะตกหนักแล้วก็น้ำป่านะครับอาจจะไหลหลากนะครับ
อืม อืม
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีครับท่านอธิสันอินตรานะฮะล่าสุดเนี่ยนะครับก็ได้สั่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตามสถานการณ์ใกล้ชิดแล้วก็แจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่นะครับหลายจุดที่อาจจะเสี่ยงภัยนะครับหลังจากที่สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเขาคาดคะเนกันว่าจะมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ต้องเฝ้าระวังเพราะว่าน้ำป่าจะหลากน้ำอาจจะท่วมฉับพลัน ระหว่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับวันที่ 4-11 มิถุนายน 4-11 มิถุนายนนะครับโดยเฉพาะอำเภอเมืองกาญจนบุรี อำเภอสังขะ อำเภอทองผาภูมิ ศรีสวัสดิ์ไทรโยคด่านมะขามเตี้ย
อื
6 อำเภอนะครับ
ม
เพราะฉะนั้นแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นพวกถ้ำพวกน้ำตกนะครับ ถ้ามีฝนตกเนี่ยก็แจ้งไปเลยให้แจ้งประชาชนห้ามเข้าเด็ดขาด นะครับ แล้วก็มีการจัดเตรียมเจ้าหน้าที่ไว้บริการประชาชน 24 ชั่วโมง นะฮะ ล่าสุดเนี่ยกรมอุตุนิยมวิทยาก็พยากรณ์อากาศ 7 วันข้างหน้าเลยนะครับถึงวันที่ 11 นะฮะบอกว่ามีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย แล้วก็มีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณ ชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนอ่าวตังเกีย คือลักษณะแบบนี้จะทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักบางแห่งมีหนักมากในบางพื้นที่โดยเฉพาะทางโซนภาคเหนือนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนภาคกลางภาคตะวันออกนะฮะเพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังเตือนกันไว้ก่อนเนาะ
อืม ค่ะ นี่ก็ยังน่าท่องเที่ยวนะคะไปไหนก็มีแต่ความเขียวอย่างที่คุณกำภูว่านะคะ
ครับ